สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคนวันจันทร์จะได้เศียรอะไรกันนะคะ อาจารย์จะเลือกทั้งหมดสามใบนะโห เปิดมาใบแรกเมื่อกี้หยิบมาเห็นแล้วว่าเห็นเศียรพระพิฆเนศท่านลอยมาแล้วตั้งแต่ก่อนหยิบแล้วนะคะ ก็ยังเฮงอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เฮงเท่าคนวันอาทิตย์เฮงอยู่นะคะ ดวงกำลังขึ้นนะ คนวันจันทร์นะ ฟังให้ดีนะ เศียรพระพิฆเนศนะคะ ใบแรกเลยที่คุณได้ ใบที่สองนะคะ เป็นเศียรพระศิวะ ใบที่สามเป็นเอ่อปู่เพชรฉลูกัน เบอร์ที่สิบเอ็ดนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ดวงของคุณกำลังจะขึ้นนะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ คุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกันเนี่ย เอ่อ เศียรของปู่เนี่ย ปู่จะมีบารมีมีวิชาคมในเรื่อง เอ่อ การหนุนดวงนะคะ การหนุนดวงทำให้ชีวิตดีขึ้น ทำให้ดวงดีขึ้น ทำให้เฮงให้ปังขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์เนี่ยกำลังจะพลิกชีวิตแล้วนะ แล้วคุณได้เศียรพระพิฆเนศด้วยนะคะเอ่อไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีมาในทุกๆเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะในชีวิตในหน้าที่การงานในเรื่องคู่เรื่องอะไรก็ตามเถอะ หลังจากนี้จะมีความโชคดีนะ เกิดขึ้นกับชีวิตคุณไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่เมื่อกี้บอกแล้วจะมีการแบบว่าเหมือนเหมือนพลิกชีวิตน่ะ จากร้ายมันจะกลายเป็นดีเพราะคุณได้เศียรปู่เพชรฉลูกันแล้วได้เศียรพระศิวะด้วยนะคะ พระศิวะเป็นเทพที่ทำลายล้างใช่ไหมอะไรที่ไม่ดีก็คือลาบไปหน้ากองเลยลาบพนาศูนย์ไปเลยนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นใหม่นะ มันเหมือนล้างไพ่อันนี้พูดไปแล้วก็ขนลุกไปนะ เพราะว่าพระศิวะท่านเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะ เป็นเทพแห่งทำลายล้างอ่ะ เป็นพ่อของจักรวาลนี้นะคะ ของโลกใบนี้นะ ก็คือพ่อคือพระศิวะแล้วแม่ก็คือพระแม่อุมานะคะ เป็นพระมารดาของจักรวาลนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์จะมีความโชคดีเกิดขึ้นในชีวิตในหลายๆด้าน แล้วมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างหน้ามือเป็นหลังมือนะ เพราะว่าดวงมันจะฉับพลันนะคะ ดวงมันจะฉับพลันในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีความโชคดีเกิดขึ้นในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักไปพร้อมๆกันเลยนะคะนะ ถือว่าเอ่อก็ยังเฮงเฮงอยู่มากเหมือนกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วสิ่งที่คนวันจันทร์ได้มาได้มาจากมันสมอง ได้มาจากมันสมองทั้งนั้นเลยนะคะได้มาจากความรู้ความสามารถได้มาจากประสบการณ์นะไอ้ความเฮงความเก่งเนี่ยมันติดตัวมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามันมีความอ่อนไหวอะ จิตใจมันอ่อนไหวบางทีมันก็เกิดโลเลบางทีมันก็แบบห่อเหี่ยวจนไม่อยากจะสู้แล้วแต่ว่า นับจากเนี้ยคนวันจันทร์จะ ชะตาชีวิตจะพลิกเลยนะคะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีแล้วจะได้ทุกอย่างสมความปรารถนานะเออดีมากๆเลยเราได้มาจากมันสมองของเราเองได้มาจากปัญญาได้มาจากสองมือของเราเองที่แบบเราคิดเราวางแผนนะคะเราทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนนะคะแล้วคนวันจันทร์จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยไม่ไม่แพ้กับคนวันอื่นๆเลยนะคะอันนี้อาจารย์ก็ถือว่าให้ให้ให้เป็นวันที่โชคดีอันดับอันดับสองเลยก็แล้วกันรองจากคนที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะแต่ว่ามันจะเฮงกันคนละด้านแค่นั้นเองนะคะเอ่ออันอันนี้เฮงจากความเก่งเฮงด้วยดวงดีด้วยแล้วก็เก่งด้วยนะคะเก่งด้วยสมองดีนะคะอ่านะก็ อยากจะขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์น่ะ แบบ เก่งแล้วก็เฮงแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีมีโชคมีลาภนะคะคนวันจันทร์ถ้าเกิดในเรื่องเรื่องของการเงินนะมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนนะคะเนี่ยดวงกำลังมาแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้เปิดธุรกิจใหม่มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนแล้วก็มีโชคลาภจากผู้ชายเอามาให้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะเศียรเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลยอาจารย์ก็เลยตีความหมายว่าเนี่ย จะมีโชคลาภจะได้แก้วแหวนเงินทองจากผู้ชายนำมาให้จากเพศตรงข้ามนำมาให้ แล้วก็จะได้สมบัติมากด้วยในอนาคตนะคะนะเพราะว่าคุณได้เศียรพระพิฆเนศเก้าเศียรเลยเก้าหน้านะคะแล้วก็ได้ได้พระศิวะด้วย นะคะเพราะฉะนั้นมัน อะไรที่คุณต้องการอ่ะบนโลกใบนี้คุณได้หมดเลยคุณสมความปรารถนาแล้วคุณก็จะมีสมบัติเยอะคนที่เกิดวันจันทร์นะมีโอกาสที่จะร่ำรวยมากรวยแบบมหาศาลในอนาคตเลยนะคะอะไรที่คนวันจันทร์จะได้มันต้องได้เพราะว่ามันเป็นของเรานะคะอะไรที่เป็นของเราก็คือของเรามันรออยู่นะของพวกนี้นะ สมบัติหรืออะไรต่างๆนะที่มันจะเป็นของเราเนี่ยบางทีมันจะรออยู่ใครจะคว้ามันก็เอาไปไม่ได้หรอกพอจังหวะที่มันจะได้มันได้โครมเลยนะเพราะว่ามันจะพลิกชะตาชีวิตแล้วเนี่ยได้เศียรได้เศียรเนี้ยนะคะเศียรปู่เพชรฉลูกันเนี่ยชะตาชีวิตพลิกฟื้นทำให้คุณร้ายกลายเป็นดีแล้วคุณรวย นะคะรวยอันนี้อันนี้บอกเลยนะว่ารวย ในอนาคตรวยแน่นอนนะคะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปแล้วช่วงจังหวะนี้คือขยันมีความอดทนขยันทำมาหากินนะคะความรวยไม่หนีไปไหนเพราะคุณมีโชค โชคจากการเสี่ยงโชคจากเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งการที่คุณทำธุรกิจเทาๆอ่ะจังหวะนี้มือขึ้นดีด้วยนะคะนะจริงๆก็ไม่อยากจะพูดอะแต่ว่า มันมาอย่างนี้จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบทำ ทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้เหมือนกันนะ ช่วงนี้มันมือขึ้นมันมือขึ้นทุกอย่างเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อะนะคะ มันดีทุกอย่างเลย ดีทุกด้านนะคะ ก็ เอ่อเอาเป็นว่าอาจารย์ขออวยพรให้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ได้เงินได้ทองแล้วกันได้โชคลาภแล้วทำอะไรก็อุปสรรคไม่มีก็แล้วกันเพราะคุณได้เศียรพระพิฆเนศให้คุณไปบูชาพระพิฆเนศนะคะสวดพระนามท่านเยอะๆเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ยคุณจะหนีไปไหนอ่ะแล้วคนที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกด้วยนะ ได้ลูกฉลาดได้ลูกเก่ง ได้ลูกสมใจเลยอยากได้แบบไหนมันเหมือนกับเทวดาจับมาให้ปุ๊บแล้วก็ได้มาเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะเหมือนท่านจับวางไว้ให้แล้วอ่ะมันแค่รอเวลาคุณมาคว้าเอาไปแค่นั้นเองนะคะเออคุณได้อยู่แล้วคุณคุณไม่ต้องคิดมากเลยนะคนที่เกิดวันจันทร์นะบอกไว้เลยนะ สุดๆอะนะคะอาทิตย์จันทร์นี่สุดเฮงสุดปังเลยนะทั้งสองวันเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ได้อย่างที่เราอยากได้ส่วนคลิปที่เต็มแล้วก็จะเจาะลึกมากกว่านี้ก็คือให้ไปดูคลิปรายเดือนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ